ฟุกคะนี่คุณจอดรถอยู่ที่ไหนอะคะทำไมฉันหาคุณไม่เจอเลย
แป๊บหนึ่งนะไมค์ที่จอดรถมันเต็มนะ เดี๋ยวผมรีบไปนะ
โอเคได้ค่ะ
คุณเดี๋ยวผมว่าจะไปดูอะไรที่ห้องหน่อยไปกับผมไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
เอาไมค์ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
อ๋อพอดีฉันนัดกินข้าวกับแฟนแถวนี้อะค่ะ แล้วคุณล่ะ
ผมก็อยู่คอนโดเนี้ย เป็นไง ชีวิตผมดีขึ้นไหมไมค์ นี่เราก็เลิกกันมานานแล้วนะ กี่ปีแล้วนะผมก็จำไม่ได้อ่ะ
พี่โอนคะคนนี้ใครเหรอคะ พี่ยังไม่ได้บอกอะไรทิพย์เลยนะ
ก็ที่พี่เคยบอกทิปไง ว่าอย่าขี้เหร่แต่งตัวบ้านนอกบ้านนอกอ่ะ แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเท่าไหร่นะ
<laughs> จริงด้วยค่ะดูเสื้อดูกระเป๋ารองเท้าไม่ได้มีความแมทกันเลยอะค่ะ
นี่ทิป เขาก็คงพยายามแต่งตัวให้ดูดีแล้วแหละแต่มันคงได้แค่นี้อ่ะ
อ้น ฉันว่านี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมคุณยังเหมือนเดิมเลยอะ ยังเลี้ยงหมาไว้ในปากอยู่เหรอ
ทำไม นี่ถ้าวันนั้นเธอไม่ตามตื้อฉันนะ ฉันก็คงไม่ลดตัวลงไปคบกับเธอหรอก เธอดูฉันตอนนี้สิ มีแฟนสวย แล้วก็คู่ควรกับฉัน
รอนานไหมไมค์ ผมมาแล้ว อ่าคุณผมเคยเห็นรูปคุณถ่ายคู่กับไมค์ คุณอ้นใช่ไหมครับสวัสดีครับ
หวัดดี ไมค์ นี่ผัวใหม่เธอเหรอ
ช่วยพูดจาให้สุภาพหน่อยสิครับ
<laughs> นี่ไมค์ มีปัญญาหาได้แค่นี้เองเหรอ ก็อย่างว่านะ คนอย่างเธอเนี่ย คงหาได้แค่นี้แหละ ทำงานอะไรอะแก
ผมก็ทำธุรกิจส่วนตัวก็พอหาเลี้ยงครอบครัวได้ครับ
ได้แล้วธุรกิจส่วนตัวไม่กล้าบอกแล้วสิว่าเป็นลูกน้องเขาอะ เป็นเซลล์ขายประกันแน่เลยอะวันนี้คงจะมาขายประกันแล้วแน่เลยอะคุณ
จริงที่รัก
ธุรกิจของผมอะเหรอครับมันก็คือคอนโดที่พวกคุณเช่าอยู่นี่แหละครับ
คอนโด ที่พวกเราสองคนอยู่เหรอคะ เป็นเจ้าของ
เจ้าของคอนโดเหรอ
น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยมีปัญญาหาแฟนเป็นเจ้าของคอนโดด้วยเหรอ แกไปอ่อยเขาอีท่าไหนล่ะ
ไมค์เขาไม่ได้อ่อยผมหรอกครับ ไมค์เขาเป็นคนจิตใจดีและอีกอย่างผมเป็นคนไปจีบเขาเองต่างหาก แล้วเมื่อกี้ผมได้ยินว่า คุณสองคนเคยคบกัน ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณทำไม
ขอบคุณที่ทำให้รู้ว่าไมค์เขาต้องเหนื่อยขนาดไหนกว่าจะผ่านเรื่องห่วยๆแบบนี้มาได้ แต่ก็โชคดีแล้วล่ะครับ ที่ไมค์เขาตัดสินใจเลิกกับคนอย่างคุณ พวกเราขอตัวก่อนนะครับ พอดีเวลาของพวกเราสองคนมีค่า ไม่อยากมาเสียเวลาคนแบบคุณ ไปเลยนะครับ
ไปค่ะ
นี่ ทำไมพวกแกพูดกับพวกฉันแบบนี้ฮะ
นี่คุณคะ คุณถามตัวเองดีกว่าไหมคะ ว่าทำไมถึงชอบพูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่น ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรดี
แล้วก็ระวังไว้ด้วยนะครับ ว่าจะไม่ได้เช่าคอนโดต่อ เตรียมหาที่อยู่ใหม่ไว้ด้วยก็ดี ไปเลยครับ
ไปค่ะ
โอ้โหทำไงดีวะเนี่ย
จะเอาไงดีคะเนี่ยพี่อ้น
นั่นน่ะสิ โอ้
เราจะมีที่อยู่ไหม